สวัสดีครับนะครับไร่ลุงแววนะครับผมวันนี้ไร่ลุงแววจะพามาดูในส่วนของรถโมบายโซลาร์เซลล์เคลื่อนที่นะครับตัวนี้จะเป็นระบบสูบน้ำของไร่นะครับก็จะใช้ในส่วนเกี่ยวกับ การดึงน้ำ นะครับตัวนี้จะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับผมแล้วก็พับเก็บได้นะครับ เราสามารถที่จะลากไป บริเวณไหนของไร่ก็ได้นะครับผมโดยการพับเก็บตามภาพนะครับแล้วก็ ใช้รถพ่วงข้างหรือว่ารถ ATV ก็ได้นะครับในการ จะลากไปนะครับผมสามารถใช้ไปดึงน้ำ ที่ต้องใช้ในส่วนของการเกษตรได้หมดเลยนะครับผมเรา ย้ายที่ในส่วนของการดึงน้ำได้นะครับหรือว่าเราจะเอาไปดึงในส่วนของปั๊ม ซัมเมอร์นะครับน้ำบาดาลนะครับเราก็สามารถลากไปได้สายไฟก็จะทิ้งไว้ น่าจะประมาณ10 เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปั๊มหอยโข่งที่เราใช้สูบน้ำในไร่นะครับตรงนี้จะเป็นปั๊มหน้า2นะครับผม ปั๊มหน้า2ตัวนี้นะครับก็คือ5แผงนี่แรงดันค่อนข้างใช้ได้นะครับสามารถดันน้ำได้ถึง600 เมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ทดสอบ แรงดันน้ำนะครับผมจากวิดีโอที่ว่าทางไร่ได้ถ่ายไว้นะครับผมอันนี้จะเป็น แรงดันน้ำนะครับที่ เราได้บันทึกไว้นะครับก็คือค่อนข้างแรงนะครับผมเราสามารถดันน้ำได้ค่อนข้างไกลด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ่อกลางไร่ที่ว่าเป็นหัวใจหลักที่เราใช้ เก็บน้ำ นะครับเรา สามารถดึงจากบ่อที่ ใช้รับน้ำนะครับตรงนั้นจะเป็นบ่อในที่ ลุ่มแล้วก็ดึงมาใส่ในส่วนของ บ่อที่เราใช้เก็บน้ำจริงๆนะครับผมในส่วนของไร่ลุงแววเนี่ยก็คือ กลางไร่นะครับกลางไร่ที่ว่าเราใช้ปลูก หญ้าแปลงหญ้านะครับจะมีบ่อพักน้ำนะครับบ่อพักน้ำตรงนี้จะไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำได้ในตอนหน้าแล้ง จะค่อนข้างที่จะระเหยเร็วนะครับเราก็จะดึงมาใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะลดนะครับ โดย แผงโซลาร์เซลล์เมื่อกี้นะครับอันนี้จะเป็นแผงหญ้านะครับพอดีไร่ลุงแววนะครับ ทำปศุสัตว์ฟาร์มโคเนื้อด้วยเนาะก็คือจำเป็นจะต้องใช้หญ้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หญ้าพวกนี้ จำเป็นจะต้องให้น้ำเรื่อยๆนะครับผม จึงจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับผม ในส่วนของคอกงัวของลุงแววนะครับผมจะเป็นในส่วนของ งัว ลักษณะที่ เลี้ยงเพื่อขยายนะครับแล้วก็ไม่ใช่งัวขุนนะครับเราจะไม่เลี้ยงงัวขุนเนาะแต่ว่าในจะเป็นในส่วนของปล่อยไร่ทุ่งแต่ว่าเรามี การกักตุนอาหารนะครับหรือว่าผลิตอาหารให้มันด้วยนะครับแล้วก็จะมีแปลงที่ต้องใช้ในการ เดินออกกำลังกายเดินเล่นนะครับเราก็จะ ใช้ในส่วนของสปริงเกอร์บิ๊กกันนะครับในการรดนะครับ โดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับในการดันน้ำเพื่อรดแปลงหญ้าเหล่านี้นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ ไฟล้อมวัวนะครับที่ผลิตจากแสงแดดนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวในเทปหน้าผมจะมีในส่วนของ ระบบไฟคอกวัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกในส่วนหนึ่งในการ ใช้ในการดำเนินงานที่ฟาร์มนะครับผมตรงนี้ก็ อยากจะฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ตอนนี้นะครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับการเกษตรหรือว่าเกี่ยวกับ การ ทำเกษตรปศุสัตว์ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับ การลดต้นทุนของ การใช้น้ำมันนะครับ พลังงานน้ำมันค่อนข้างที่จะ หมดไปแล้วนะครับจากโลกใบนี้นะครับ ก็คือจะเหลือน้อยแล้วนะครับ แต่ว่าพลังงานที่ทดแทนได้นะครับ น่าจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับไฟฟ้าหรือ พลังงานแสงแดดแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เทคโนโลยีของโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถที่จะทดแทนใน ระบบที่เกี่ยวกับ การสูบน้ำหรือว่าการ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ของไร่ลุงแววตอนนี้ทุกๆอย่างนะครับ ก็จะลดในส่วนของค่าใช้จ่ายของน้ำมันไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นหนักไปที่ระบบพลังงานหมุนเวียนและส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ลงทุนครั้งแรกอาจจะใช้เงินค่อนข้างเยอะ แต่ว่า คุ้มแน่นอนครับ ใช้ได้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ